เรียนอาจารย์ประจำวิชานางทิพย์อักษรเรือนแก้วและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาสาธิตวิธีการเล่น เกมพยางค์หรรษาโดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมลแก้วอินทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโยจิตรามณีศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jjariya หลอดเพ็ชรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกานต์ธิดา สาเแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอัญธิชาดวงจินดาค่ะ เชิญรับชมการสาธิตวิธีการเล่นเกมพยางค์หรรษาได้เลยค่ะ
สำหรับความหมายของเกมนะคะ เกมเป็นลักษณะของกิจกรรมของมนุษย์ เพื่อใช้ประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น เพื่อความสนุกสนานบันเทิง เพื่อฝึกทักษะ และเพื่อการศึกษา ในบางครั้งอาจจะใช้เพื่อทางการศึกษาได้ค่ะ
สำหรับวิธีการเล่นนะคะ เราจะให้ผู้เล่นจับคู่กันแล้วสุ่มเลือกบัตรคำมาหนึ่งบัตร ในหนึ่งบัตรจะมีคำอยู่สองพยางค์ จากนั้นให้ผู้เล่นเลือกเก็บหนึ่งคำไว้ในใจ จากนั้นพูดออกมาพร้อมกัน ถ้าพูดออกมาแล้วไม่ซ้ำกันจึงจะชนะ แต่ถ้าหากพูดออกมาแล้วซ้ำกันจะถือว่าแพ้ให้คู่ที่แพ้ไปต่อหลังคู่ที่ชนะค่ะ
ค่ะสำหรับกติกานะคะ ผู้เล่นต้องมี2คนขึ้นไป หากผู้เล่นทั้งสองฝ่ายพูดคำซ้ำกัน ถือว่าแพ้ค่ะ อุปกรณ์นะคะคือบัตรคำหมวดผลไม้และหมวดสัตว์ค่ะ ประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ ฝึกทักษะในการอ่าน การออกเสียง การมีไหวพริบที่ดี และการคิดวิเคราะห์ค่ะ
ค่ะสำหรับทักษะที่เด็กจะได้รับนะคะ ทักษะด้านร่างกายส่งเสริมให้เด็กมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีพัฒนาการที่ดีเหมาะสมตามวัย และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ค่ะ ค่ะสำหรับทักษะด้านสติปัญญานะคะ ส่งเสริมให้เด็กเกิดความคิดใหม่ๆ มีความรู้รอบด้าน มีความเป็นผู้นำ และมีจินตนาการที่เป็นอิสระค่ะ ค่ะสำหรับทักษะด้านอารมณ์นะคะ ส่งเสริมให้เด็กมีความเข้าใจ มีประสบการณ์ และการใช้อารมณ์ที่เหมาะสมตามวัยค่ะ ค่ะสำหรับทักษะด้านสังคมนะคะ ส่งเสริมให้เด็กรู้จักกติกา การแบ่งปัน การรอคอยค่ะ
ค่ะสำหรับการประยุกต์ใช้นะคะบูรณาการเกมให้สอดคล้องกับเนื้อหากลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยการฝึกปฏิบัติจากการเล่นเกม ทักษะทางปัญญา ทักษะความสัมพันธ์ ระหว่างบุคคลในการทำกิจกรรมค่ะ
ค่ะเราจะมาดูวิธีการเล่นกันเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เตรียมมาให้นะคะ ก็จะมีบัตรคำนะคะ มีหมวดผลไม้แล้วก็มีหมวดสัตว์นะคะ เราจะแข่งกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้คู่ที่ชนะนะคะ ถ้าคู่ไหนพูดซ้ำนะคะ ถือว่าแพ้เลยนะคะ แล้วให้ไปต่อหลังเพื่อนที่ชนะทันทีนะคะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆจับคู่กันแล้วส่งตัวแทนออกมารับบัตรเลยค่ะ เลือกเลยค่ะ แล้วให้กลับไปหาคู่ตัวเองนะคะ กลุ่มนี้ได้คำว่าอะไรคะ
จิงโจ้ค่ะ
กลุ่มนั้นล่ะคะ
สุนัขค่ะ
โอเคค่ะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม
สุ
โจ้
โอเค ยังเสมอกันอยู่นะคะ ส่งตัวแทนออกมารับบัตรอีกค่ะ โอเคค่ะ คำต่อไปนะคะ กลุ่มนี้ได้คำว่าอะไรคะ
ทุเรียนค่ะ
กลุ่มนั้นล่ะคะ
มังคุดค่ะ
โอเค พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
คุด
โอเค เสมอกันอยู่นะคะ ส่งตัวแทนออกมารับบัตรค่ะ คำต่อไปนะคะ กลุ่มนี้ได้คำว่าอะไรคะ
ลูกเป็ดค่ะ
กลุ่มนั้นล่ะคะ
หมาในค่ะ
โอเคค่ะ หนึ่ง สอง สาม
หมา
โอเค มีกลุ่มที่พูดคำซ้ำกันนะคะ ถือว่าแพ้ให้มาต่อหลังเพื่อนค่ะ แล้วก็ปรบมือให้เพื่อนที่ชนะด้วยนะคะ
สำหรับกลุ่มพวกเราขอจบการสาธิตวิธีการเล่นไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ